Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, oh.
ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ อันไหนตัวจริงกันนะ อันไหนตัวจริงกันนะ ฮ่า เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น TP7 สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare rune ครบ มีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น TP7 ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม เราขอแนะนำร้าน24 Pay ร้านเติมเกมคนไทยปลอดภัย 100%พร้อมกับแพ็กเกจการเติมสุดคุ้มมีหลายเกมให้เลือก เติมง่ายใช้แค่ Open ID เลือกแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ด BASTER คุณจะได้รับส่วนลดสูงสุดไปอีกแค่นี้ก็คุ้มแล้วรีบไปเติมละกัน